สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มีคนถามแป้งมาว่าการลดน้ำหนักในกระบวนการต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆวิธีเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอฟ คีโต ทานคลีน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนไป search มาในเน็ตแล้วเจอค่ะ แล้วก็มาถามแป้งว่าถ้าหยุดทานแล้วจะอ้วนไหมคะพี่ คำแบบนี้ค่ะ เอ่อ เวลาที่แป้งแนะนำใครนะคะ การลดน้ำหนักคือไลฟ์สไตล์การลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตและเป็นนิสัยของคุณนะคะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีการฟังแป้งนะ ไม่มีการลดน้ำหนักแบบไหนที่ให้ผลถาวรตลอดชีวิตถ้าคุณหยุดทำมัน เข้าใจตามนี้นะคะ ไม่มีการลดน้ำหนักไหนให้ผลถาวรตลอดชีวิตถ้าคุณหยุดทำมัน ไม่ว่าคุณจะเลือก ไอ เอฟ ไม่ว่าคุณจะเลือกคีโต หรือเลือกอะไรก็ตามที่คุณมั่นใจว่ามันทำให้คุณลดได้ ไม่ว่าจะมีกระแสอะไรมาก็ตาม ในช่วงเวลาที่คุณทำคุณจะลดน้ำหนักมันจะลด ถ้าคุณทำตามวิธีที่เขาบอกถูกต้องค่ะ แต่เมื่อคุณหยุดทำแล้ว แล้วกลับมากินเหมือนเดิม ฟังกลับมากินเหมือนเดิม ทุกอย่างมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เพราะกระบวนการมันอยู่ที่ว่าคุณกินแล้วคุณเบิร์นไม่หมด กินแล้วร่างกายใช้ไม่หมด มันก็สะสมและกลับมาอ้วนอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ป้าแป้งจะบอกทุกคนอ่ะ มันไม่ใช่วิธีการสิ่งที่อยู่ในกลุ่มของแป้งมันไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักค่ะ แต่มันคือวิธีคิด วิธีคิดว่ากินเท่าไหร่ใช้ให้หมด เราจะไม่กลับมาอ้วนอีก นี่คือวิธีการของแป้ง แล้วส่วนกาแฟเป็นตัวช่วยเบิร์น เป็นตัวดึงเอาไขมันเก่าออกมาใช้ คนในกลุ่มก็เลยน้ำหนักลง แล้วก็ถามว่าถ้าถ้าหยุดทำแล้วจะกลับมาอ้วนอีกไหม มันกลับมาอ้วนอยู่แล้วค่ะ เมื่อคุณหยุดคิดและกินเกินกว่าที่ร่างกายจะใช้มันอ้วนอยู่แล้ว มันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ แต่สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณลดน้ำหนักตามแฟชั่น ฟังดีๆนะคะ เมื่อคุณลดน้ำหนักตามแฟชั่น วนไป คุณจะลด เจ็ดวัน คุณกินคีโต คุณผอมลงแล้ว สิบห้าวันผอมลงแล้ว แล้วคุณกลับมากินเหมือนเดิม แล้วคุณก็อ้วนเหมือนเดิม พอกลับมาอ้วนอีกคุณก็โอ๊ย อ้วนอีกแล้ว ฉันอ้วนอีกแล้ว ฉันกลับไปหาวิธีลดน้ำหนักดีกว่า ก็กลับไปเหมือนเดิม สิ่งที่คุณจะต้องระวังนั่นคือโยโย่ เฮ้ย ฉันไม่ได้กินยาลดน้ำหนัก ฉันจะโยโย่ได้ไง สิ่งที่ป้าแป้งจะบอกค่ะ ร่างกายของเรามันรู้นะคะ ว่ากระบวนการไหนที่คุณทำผิดจากวิถีชีวิตประจำวัน คุณกินน้อยกว่าเก่า คุณจำกัดอาหารเขา เขาจะรู้และเขาจะบอกว่ามันอยู่ในสภาวะของความไม่ปลอดภัย เขากลัวตายค่ะ เมื่อคุณกลับมากินเหมือนเดิม เขาจะเร่งสะสมพลังงาน และเขาจะไม่ คือมันจะ burn ออกได้น้อยกว่าที่คุณเคย burn และเสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ที่เรียกว่า yoyo effect คือเขาจะไม่ burn ออก กินเท่าไหร่เขาจะเก็บไว้ก่อน เพราะเขาบอกว่ากลัว กลัวว่าคุณจะไปอดอีก กลัวจะต้องไปตกอยู่ในสภาวะ การที่ใกล้จะตายแบบนั้นอีก เขาก็เลยเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ชอบลดน้ำหนักแบบประเดี๋ยวประดาว เอาไว้เขาว่าลดแล้วเลิกแล้วลดแล้วเลิกแล้วลดแล้วเลิก ไม่ยอมทำเป็นประจำต่อเนื่องจนเป็นวิถีชีวิตประจำวันให้มันเหมือนเราแปรงฟันอะให้มันเหมือนเราแปรงฟันทำแบบนั้นนะถ้าคุณยังทำแล้วลดแล้วเลิกแล้วลดแล้วเลิกอยู่แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าอีกหน่อยการลดน้ำหนักของคุณก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะไม่มีทางลดน้ำหนักได้อีกเลย คุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละ มันก็จะไม่ลงจนกว่าคุณจะกลับมาในวิถีชีวิตที่มันเป็นปกติของร่างกายเรา ที่มันเข้ากับจริตของร่างกายเรา จนคุณสามารถทำมันได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ถ้าเหมือนเปรียบเปรยง่ายๆค่ะ ถ้าคุณอยากไปเชียงใหม่ คุณก็จงไปในเส้นทางของการที่จะพาคุณไปถึงเชียงใหม่ เข้าใจไหมคะ คุณมัวแต่ไปลดไปเวะไปแวะไปพักไปลองนั่นไปลองทางใหม่ทีนึงลองทางใหม่ทีนู้นแล้วก็กลับมาทางเดิม ทุกอย่างมันจะช้าลงค่ะ แล้วมันก็จะทำให้คุณเหนื่อยเปล่าแล้วเหนื่อยฟรี และที่สำคัญมันทำร้ายร่างกายของคุณด้วย อันตรายที่สุดคือการลดลดเพิ่มเพิ่มหยุดหยุดแบบนี้ไม่ดีนะคะ การลดน้ำหนักคือไลฟ์สไตล์และคือนิสัย ถ้าอยากลดได้จริงๆ อยากหุ่นดีจริงๆ ตลอดชีวิตคุณก็ต้องทำมันตลอดชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ